สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงคุณหญิงเมตจิตนวจินดา วันนี้เวลา 17:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงคุณหญิงเมตจิตนวจินดาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 77 ปี รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงคุณหญิงเมตจิตนวจินดาเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2490 เป็นบุตรของนายเตียบกับนางประภัยพันธ์นวจินดา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิกแขนงวิชาวิทยาเอนโดดอนต์หลักสูตรนานาชาติจากคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระดับปริญญาโทสาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอาลาบามาสหรัฐอเมริกา เข้ารับราชการปี 2517 เป็นอาจารย์ระดับ 4 ประจำภาควิชาการทันตกรรมหัตถการคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายหลังได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นทันตแพทย์ประจำพระองค์รับใช้เบื้องพระยุคลบาทระหว่างปี 2546 ถึง 2548 ตลอดชีวิตการทำงานได้สร้างผลงานวิจัยและเผยแพร่ในวิทยาสารทันตแพทย์ทันตแพทยศาสตร์ทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ไว้มากมายเช่น โครงการวิจัยแคลเซียมไฮดรอกไซด์ในการรักษาคลองรากฟันปี 2529 โครงการวิจัยความโค้งของรากด้านเพดานของฟันกรามแท้บนในคนไทยปี 2539 และโครงการวิจัยโรคลมพิษเรื้อรังเนื่องจากการอุดคลองรากฟันด้วยแท่งเงินปี 2553 นอกจากนี้มีงานบริการวิชาการเช่นการตีพิมพ์คู่มือปฏิบัติการสาขาเอนโดดอนต์เป็นคู่มือเฉพาะทางที่ดูแลการรักษารากฟันอีกทั้งเป็นกรรมการสอบวิทยานิพนธ์หลักสูตรปริญญาโทวิทยาเอนโดดอนต์ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรและนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยผลงานเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ระดับ 9 และได้รับคัดเลือกเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิองค์กรผู้บริหารคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 18:21 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายฮันแจซงซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีประจำประเทศไทยนายฮันแจซงเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมกิจการภายนอกกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีมาก่อน นายเอลชินรากูปโอกลูบาชิรอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยนายเอลชินรากูปโอกลูบาชิรอฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอเมริกาและแคนาดากระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานมาก่อน นายอับเดลฮาฟิซบูนูรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำประเทศไทยนายอับเดลฮาฟิซบูนูรได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำมาเลเซียด้วย นายฟรังซิสกู ตรีมังซือเปดาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยนายฟรังซิสกู ตรีมังซือเปดาเคยดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมาก่อน นายฟูอาต เตาฟิกซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลดีฟส์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลดีฟส์ประจำประเทศไทยนายฟูอาต เตาฟิกเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งสาธารณรัฐมาลดีฟส์สมัยที่2มาก่อน นายเอวาโกรัส วรีโอนิเดสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทยนายเอวาโกรัส วรีโนอินเดสได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐไซปรัสประจำสาธารณรัฐอินเดียด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่2วันนี้เวลา 8:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่2ที่หอประชุมกองทัพบกเขตวังทองหลางจัดโดยมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์อัครศาสนูปถัมภก และเพื่อให้ประชาชนได้น้อมนำหลักปฏิบัติและแนวทางแห่งการดับทุกข์ทางจิตใจอันถูกต้องสอดคล้องกับสังคมยุคปัจจุบันไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลเป็นความสุขความเจริญต่อตนเองตลอดจนสังคมและประเทศชาติโดยยึดพระรัตนตรัยอันเป็นสิ่งสักการะสูงสุดแห่งพุทธศาสนิกชน ในงานมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาอาทิการแสดงของเยาวชนการบอกเล่าเรื่องราวที่มาของธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมและการบรรยายธรรม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณและพระกรุณาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสดับถึงพระธรรมอันบริสุทธิ์ทรงเลื่อมใสศรัทธาในหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐที่พระภิกษุได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศไว้มาเป็นแนวทางในการเผยแผ่และเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาอันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวังขึ้น ต่อมามูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยสนองพระราชปณิธานในการเผยแผ่หลักธรรมในรูปแบบการอบรมหลักสูตรเพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีความเข้าใจในหลักธรรมอย่างชัดเจนถูกต้องสามารถปฏิบัติตามได้ตามภาวะฐานะแห่งตนสามารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตามแบบวิธีที่มีมาในพระไตรปิฎกซึ่งจะเข้าใจแก่นแท้ของการรู้จักทุกข์สาเหตุของทุกข์ความดับทุกข์และวิธีการดับทุกข์พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริงของธรรมชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าเอกอนุวัฒน์อาจองศาจ่าเอกกมลพิบูลกุลวันอาสาสมัครทหารพรานอินยาสอินตาฝา อาสาสมัครทหารพรานทศพลเปาป่าอาสาสมัครทหารพรานชาญชัยบุญเกิดอาสาสมัครทหารพรานสหพงษ์ซ้ายเกล้าอาสาสมัครทหารพรานสมชายชุมทองอาสาสมัครทหารพรานสราบีเจดอเลาะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดคุ้มกันกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน7หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือขณะเดินทางกลับจากการปฏิบัติหน้าที่ เหตุเกิดบริเวณเชิงสะพานตาลูโบะตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้ง 8 รายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 16 ที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา 15 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 16 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคณะกรรมการจัดงานมหกรรมดนตรีอนุบาลร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตลอดจนภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเสริมทักษะและประสบการณ์ทางดนตรีให้กับนักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นอนุบาลทั้งให้ประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของดนตรี ภายในงานมีการเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาบรรเลงอาทิพรปีใหม่ชะตาชีวิตยามเย็นใกล้รุ่ง โดยมีนักเรียนระดับอนุบาลทั่วประเทศร่วมงาน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ